สวัสดีคนไทยเชื้อสายดวงจันทร์ทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมใน DragonballZ Dokkan Battle อีกเช่นเคยนะเดี๋ยวอยู่กันใน ซูพรีม battle Dragonball Super Edition นะ รอบนี้ก็ พามาดูนะครับว่าเล่นนอกรอบผ่านทุกด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเสียงปรบมือครับ ตั้งแต่เล่นมาก็ใช้เวลาเกือบ 2 เดือนกว่าจะผ่านด่านนะก็ใช้ทีม Movie Hero ทุกด่านนะฮะยกเว้นด่านที่ 6 นะที่ใช้ทีม ยิง ไวร้ายนะฮะ ซึ่งก็ผ่านไปได้ ตอนนี้เราจะเหลือแค่ 4 ด่านที่ยังไม่ได้รีวิว ก็คือด่าน 1 Super Saiyan God Goku ด่าน 2 Super Saiyan God SS Vegeta ด่าน 4 Super Saiyan ทั้ง Future และด่าน 5 Super Saiyan God SS Evo Vegeta นะฮะ ซึ่งเหลือแค่ 4 ด่านใน อันนี้นะ ก็พามาดูก่อนเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะพามาเล่นด่านที่ 1 นะฮะ ซึ่งเป็นด่านที่ น่าจะใช้ turn ค่อนข้างนาน แต่โอกาสชนะง่ายมาก ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ นะ stage 1 มีทั้งหมด 4 stage 2 นะครับ มี 2 stage 4 มี 3 นะครับ แล้วก็ stage 5 มี 2 นะ ในคลิปนี้เราจะลุย stage 1ก่อน <laughs> ซึ่ง มันยื้อนานแต่ชนะง่ายมาก <laughs> มาดูกันว่าจะชนะง่ายจริงๆตามที่ผมพูดหรือไม่ <laughs> มันจะยากตอน turn ใน phase 3นั่นแหละมันเหนื่อย <laughs> แม่งไม่เข้าเลยนะ ทีมที่ผมใช้เป็นทีม Movie Hero ทั้งเซตนะฮะ เดี๋ยวขอดูว่ามี นะส่วน item เราใช้เป็นอันนี้นะครับ นะลดความท้าทายหน่อยนะครับ ลด damage ที่ได้รับลง 35% เป็นเวลา 2 turn นะ แตกต่างจากวิสนะฮะ ซึ่งวิสมันกันได้ลด damage ได้ 40% แต่อันนี้ลดได้ 35 มันก็มี item อื่นอย่างเช่น item นี้ครับ ลด damage 30% แต่ได้ turn หนึ่ง แต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาคือรีเลือด 55% ซึ่งอันนี้ผมว่าเอาจริงถ้าเล่นทีมอื่นผมว่าคุ้ม แต่ทีมนี้ผมว่าไม่ นะ บาง item ก็ มันก็โหดตามเกมมัน อันนี้ก็คือ Recovery 70 นะครับ แล้วก็บวก Attack 25 แต่ถ้าผมจริงๆก็คือเอานี้ดีกว่า รีเลือด 70% อันนี้ต้องเป็นทีมอื่นที่ไม่ใช่ Movie Hero นะ ถ้าเป็นทีม Movie Boss อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะ นะครับ เหมือนเอามาโยนเกม ส่วน Support Memory เราใช้อะไรดี Super Hero เหรอ Super Hero เราก็ไม่ค่อยมีนะ เอาจริง ซูเปอร์ฮีโร่จริงๆถ้าเอาเราใช้อ่ะเรา มันก็จะมีแค่แกมมานะ ใช้เป็นไอเทมวิทไอ้นี่กัน support memory มันจะมีแค่แกมมาที่เป็นแคทซูเปอร์ฮีโร่นะ ขออนุญาตเช็คก่อน ใช่อ่ะ ผมว่าไม่คุ้ม โอเค ตามนี้พร้อมแล้ว 3 2 1 ไป <laughs> ไม่รอช้าฮะ ผมบอกเลยว่า คลิปนี้ไม่ต้องลุ้นว่าชนะหรือชนะนะ เลือดอยู่ที่ 705,963 นะ ตัวเพื่อนเป็นปลดเส้นทาง 90% นะปลด3ทาง ลืมดูเลยว่าเฟสแรกมีอะไร <laughs> แต่มี3กษัตริย์จอมเฮี้ยนแน่ๆนะ สำหรับตอนนี้นะครับก็ ยังมีดราม่าอยู่เรื่องทองนะ ล่าสุดลามไปถึงอินฟูที่จ้างมาไลฟ์สดอะไรเงี้ย โอ้ก็โดนสอบปากคำหนึ่งในนั้นคือแจ็คแมคโคร <laughs> ไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮ <laughs> แจ็คแมคโครอะไรเนี่ย โอ้ยชีวิตเนาะ <laughs> มึงก็ยังเล่นอีกนะ มึงจะ21 22แล้วนะ มึงยังเล่นมุกแบบนี้อีกเหรอ ไปครับ ไม่ต้องคิดมากเอาจริงกับเฟสเนี่ย เฟสแรกก็ชิวๆฮะ12 ล้าน 55% ปลดเส้นทาง ถ้าเอาจริงๆ ผมก็ต้องรอกิจกรรมปีหน้า ถ้าจะหาสุ่มตัว Movie Hero เพิ่มเติมตามปลดเส้นทางนะ ต้องรอปีหน้าเลยแหละ โอ้มันนานแท้ <laughs> มันนานแท้วะ <laughs> แปลกๆแหละ มันนานจริงๆนะ <laughs> ไม่ใช่ ถ้ามีการหน่วงขออภัยด้วย พอดีผม ตัดต่อคลิปอยู่ <laughs> นะ ตัดต่อคลิปอะไรวะ น่าจะเป็น 15 อันดับไฮไลท์ ไฮดรอลิก 2 นะฮะ จริงๆ อยากจะทำตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วแต่ไม่ว่างเลยอะ <laughs> เพิ่งมาทำเดือนตุลาเนี่ย <laughs> มันมีสองคลิปก็คือคลิปแรกจะเป็นไอ้นี่ ไฮไลท์ 15 อันดับ นะ ตั้งแต่รอบเพย์ออฟเลยอะ จนถึงรอบ กระชับมิตรรอบที่3 แล้วก็ รอบชิงในวันที่ 29 อีกคลิปหนึ่งเป็น 10 อันดับนะ ซึ่งไม่รู้จะหาครบหรือเปล่า แต่คลิป 15 อันดับผมต้องบอกว่ามีคลิปแถมเยอะมาก <laughs> เฮ้อ จริงๆเป็น 10 อ่ะ คือมันเป็นไฮไลท์ฮาๆส่วนใหญ่อะที่ไว้แถมไว้ท้ายคลิปนะ โอเค น่าจะจบแล้ว ผ่านไปง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ตายไหม ไม่ตายว่ะ โอเค ได้ยิงไหมตายมาหนึ่งรอบ โอ้ช่างมันเถอะมายิงมา โอ้โห140,000เฮียนกูนึกว่าจะกิดไอเวน <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็อ่ะ ฮิวไป เอ็งทำให้ดูแกเอ็งทำให้ฉันดูแย่นะพิกโกโลโง่ <laughs> งี่เง่ายิบหาย ตอนนี้กำลังเอาจริงจริงๆมันหาตัวแทนใส่มาได้นะ อย่างเช่นโกฮันทีนเงี้ย ก็ใส่ได้ แต่ผมสุ่มไม่ได้เลยอ่ะ แม่งดวงไม่มีอะไรเลยอ่ะ ดวงกูไปหมดอ่ะ <laughs> แม่งเลย12 ล้านจบเฟสหนึ่งไปแล้ว แบบหน้าตาเฉย โอ้โห โอ้โห ม่วง ม่วง ม่วงทุก ม่วงทั้งแถบเลยอ่ะ กูอยากเก็บไป5ลูกดีกว่า ตอนนี้ support บิลลี่ทำงานนะ เก็บไป5ลูกแหละ เก็บไป5 8ลูก บึ้ม โอ้โห 1.8 ล้าน 1.9 ล้าน และแกไม่10ลูก จุกจุกไป เฟสนี้ยังลด damage ได้อยู่นะ16 ล้าน ยิงไป บอยแบนด์ค่ายสังกัดมูฟวี่ฮีโร่ยิงเข้าไป ยิงให้มันสุดเลย ทีนี้ตอนนี้กำลังทำ GT บอยแบนด์วง GT อยู่ <laughs> อีกวงหนึ่งเป็นวงที่3นะ <laughs> ตอนนี้ถ้านับที่ผมพูดไว้มีทั้งหมด3วงนะ ยิงเข้าไปครับ น่าจะจบเลยอ่ะ เพราะว่าอีก2ตัวอย่าง3กษัตริย์จอมเฮียนนะ ก็ ทีโอ3กษัตริย์จอมเฮียนก็เข้าชนะ4แล้วก็แกมมาก็ชนะ4โอกาสติดคีก็ไม่รู้อ่ะ เพราะเก็บลูกแก้วแดงหมดเลยอ่ะ10ลูก เฟสหนึ่งเฟส ด่าน stage ด่านหนึ่งเนี่ย stage หนึ่งเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดแล้วผมว่า คือผมเล่นทุกด่านอ่ะ มันก็ง่ายพอๆกันอ่ะ มันจะมีอะไรวะ Universe Saga สักด่านหนึ่งไอ้เหี้ยเฟสหนึ่งแม่งอันตรายอ่ะ <laughs> น่าจะประมาณ ช่วงธันวาหรือไม่ก็ปลายปีแล้วปีหน้าเลยนะ นี่แหละครับเฟสนี้แหละทำให้กูเหนื่อยที่สุดอ่ะ เก็บไปครับ9ลูกนะ แล้วก็เก็บไป8พิกโกโลเก็บลูกแก้วสีเขียว ยิงไม่ตายมาเลย ยิงมา ถ้ากลางก็ลุ้นหน่อย17 ล้าน ตัวเพื่อน บาย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์2 ล้านเอง <laughs> เบา บอกแล้วเฟสนี้ไม่จะยื้อเกมที่สุดแล้ว <laughs> ยื้อคลิปด้วย <laughs> โดนเข้าไป 7 ล้าน ผมว่ามี น่าจะได้เปิด Standby Skill TO ไวๆสักตัวแน่ๆ ผมบอกเลย ดูดิ แม่งไม่เข้าเลยเฮีย <laughs> เป็นด่านเดียวที่ ปวดหัว โอเค ไม่ตีไม่ตาย น่าจะตียังไงตีเทิร์นหน้าได้แน่ โอเค ได้เวลาเปิด Standby Skill ฮะ ถ้าเราไม่เปิดตอนนี้ก็ไม่รู้จะเปิดตอนไหนแหละ <laughs> เพราะว่า damage ไม่ค่อยเข้าเลยอะ <laughs> แม่งเบาจัด มาฮะ เหลืองทั้งแถบฮะ โอเค สูงสุดได้แค่ 16 ลูกเก็บไปฮะ Defense โอ้โห 750,000 นะฮะ ทีโอ 3 ประสาทจอห์นเฮียน 500,000 กว่า เก็บไป 7 ลูกแค่นี้แหละ เพราะว่ามันก็ไม่ได้อะไรมาก อันนี้ก็เก็บลูกแก้วสีเหลืองไป มาฮะ ไม่เจ็บฮะ ยิงมาเลยฮะ ต่อยมา ชิว ปล่อยจอย enjoy ครับผม โดนไป 26 ชิวเลยอะ <laughs> ผมทำได้ประมาณ 13 turn นะ ตอนที่เล่นนอกรอบนะ ก่อนที่จะมาคลิปประมาณ 13 turn นะ ไม่รู้ว่าสถิติใหม่เราจะได้เท่าไหร่ แต่ยังไงคลิปนี้ก็ยาวแน่ๆ โอ้โห แค่ล้านหนึ่งเนี่ยนะ เลือดหลอดที่2 เอ้ หลอดแดงยังไม่หายเลยอะ โอ้ อันเนี้ยขี้เขาติดขี้แน่ๆอะ <laughs> ความหวังน่าจะเป็นตัวนี้เลยฮะ <laughs> อัพสุดด้วย 1,400,000 เอาเข้าไป ยิงเข้าไป ตีไป <laughs> ตอนนี้ก็มีคนถามมาว่าปีหน้าเนี่ย คอนเทนต์เราจะเป็นยังไงต่อ ผมยังไม่รู้นะ ผมก็ทำเรื่อยๆนะ ทำตามใจผมมาแหละตอนเนี้ย แต่ส่วนหนึ่งตอนเนี้ยก็พยายามทำให้ดีที่สุดเน้นคุณภาพไว้นะ เพราะว่า ตอนนี้ก็อยากให้ช่อง YouTube เนี่ย 400 ซับสักที ตอนนี้ก็ประมาณ 384 นะ ก็ยังไม่เพิ่มไม่เพิ่มลดลดอยู่อย่างนี้แหละนะ ก็ขอช่วยกันคนละไลค์ นะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บมั่วโดนไป2 ล้าน โอ้โห กูท้อมากแล้วเนี่ย อยากกอคลิปไปเหลือเลือดประมาณ2หลอดอะ <laughs> แม่ง คือมันไม่เข้าอย่างเงี้ยเลยอะกูทำยังไงอะ ถ้ามี ดะทีมไหนที่สามารถจัดการเฟสเนี่ยเร็วๆอะคอมเมนต์กันมาได้นะ มูฟวี่บอสผมก็อาจจะเร็วเพราะว่ามันมีตัวนั่นอยู่ แต่ก็อย่าดีกว่า <laughs> ใช้ทีมนี้เอาให้สุดแล้วกัน <laughs> ยังไงก็ชนะทีมเนี่ยถ้าผมใช้ตามเซตผมอะคือชนะ 100% อะ 8.3 ล้านฮะ ถ้าปลดอีกหนึ่งเส้นทางเนี่ยก็ประมาณ10ล้านได้อะสำหรับผมนะ แต่จะได้เห็นร่างถอดเสื้อแน่นอนฮะสำหรับตัวนี้นะที่กำลังตีอยู่เนี่ย แกมมาฮะติดคีแน่นอนฮะ ที่ให้ดูเมื่อที่ดูตอนต้นคลิปก็ยังไม่ได้อัพ super attack อะไรเลยนะ <laughs> คือมึงก็ได้แค่นี้แหละ ยังไม่ใช่ไม่มีเวลาฮะกูหา item เพิ่ม super attack 100% ไม่เจออะ ต้องเข้า XA เหรอ X Team อะแซ Battle เท่านั้นอะ ECA อะต้อง ตัวอินอะ นั่นแหละต้องเล่นครบแล้ว30มันก็ได้10อันอย่างเงี้ย ยิงไป โอเค น่าจะไม่เข้านะ ไหวชิวอะเพราะยิงไม่ตายไปเยอะ69โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่ 60% นะ ตามนี้เลยแล้วก็ใช้ Active Skill ของ3กษัตริย์จอมเฮี้ยนก่อนเลย คือไอเทมอะ แทบไม่ได้ใช้อะด่านเนี่ยเพราะมันไม่รู้ยังไงมันชิลมากๆอะ <laughs> ต่อยก็ไปนี่2ล้านเหี้ยแม่งเบาชิบหาย นี่ฮะ defense โอ้โห ทีแรกก็ตกใจอยู่นะ defense 1,015,699 นี่ขนาดยืนตรงกลางนะ ยืนตรงไหนก็ defense 1ล้านหมด อ๋อ นี่ลดเหลือ 980,000 ถ้ายืนอย่างเงี้ย1ล้าน โคตรโคตรสุดอะไป standby skill เลยฮะ น่าจะเข้าแรงอยู่ ปลุกพลังฟื้นคืนชีพ แล้วก็วันพันแตก ไปฮะ วันพันตู้ม3,200,000ไม่ติดคีด้วย ดีจริงๆ มากลับมา defense 200,000เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห defense เพิ่มเป็น 1,234,774 โอ้ชิวแล้วแหละ หลังจาก turn นี้ก็ ทีโอสามประสาทจอมเฮียนก็ตีเข้าไม่ได้เข้าทุกสีนะ เพราะมันเลยมา turn 7แล้ว ตั้งแต่ turn 7ขึ้นไป ไปยิงไปมันเดิน12 ล้าน หมดกำลังหมดศรัทธาแล้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว คือจริงๆก็จะประมาณ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว4 turn นะ เพิ่งได้เลือดแค่เนี้ย14 ล้าน defense 1,200,000โคตรเวอร์ เวอร์โคตร โคตรเวอร์ เป้ว ติดคิ1,800,000ติดคิอีก500,000โอ้ ชีวิต ก็3,800,000พิโกโล เอามายืนแทงงงๆตัวหนึ่ง ทีมนี้อาจจะถูกปรับนะ ตอนนี้กำลังวิจัยอยู่ โอ้ เนี่ยมันเข้า4ตัวเดียวอะ <laughs> เข้าทีก็2 ล้านไง ตอนนี้เหรอ ก็ยืนตามเซตเหมือนเดิมฮะ เก็บไป52ลูก ยังไงก็โดคันโหมดแน่นอน ไป8ลูก ยังฮะ เทิร์นหน้า <laughs> แล้วก็ยิงไม่ตายฮะ ยิงไม่ตายก็เท่านั้นนะ เบาหยอง ยังกับหมูหยองฮะ <laughs> ไป ไฮไลท์ไม่มีแน่ๆ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ โดนไป21 17 ล้าน ไหวชิวอ่ะ เกมเนี้ย ไปยาวๆอ่ะ ไม่มีอีโก้ อีโก้อะไร อีโก้อิสนะ ไม่ใช่นะ ตอนนี้ผมกำลังมองว่าอาจจะเปลี่ยนพิโกโล แล้วก็ใส่เป็นตัวเด็กน้อยจอมแสบ มันมีแคทมูวี่ฮีโร่ด้วย ก็อาจจะช่วยได้นิดนึง แต่มันจะทำให้มันซ้ำ อะไรวะ สีอะ PHY อะ สีเหลืองอะ มันก็จะมี3บวก เพื่อนอีกหนึ่งก็จะเป็น4แต่ตอนนี้กำลังจะวิจัยอยู่ว่ามันจะใช้ได้จริงๆไหมอะไรเงี้ย ก็ต้องทดลองก่อน ทดลองนอกรอบก่อน โอเค น่าจะเหลือประมาณ2หลอด โอเค ก็เทิร์นหน้ายังไงก็โอกาสตายก็สูงละ ไม่ต้องอะไรมากฮะ แล้วก็แกมมาได้ standby skill อีก บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ ไป เนี่ยมันบั๊ก <laughs> น่าจะเป็นบั๊กแหละ ยิงไป ตูม 1,000,000 โอเค เบาฮะ หลบอีก โอ้ หลบทำไมอ่ะ <laughs> แล้วก็แกมมา standby skill นะ ใช้เลย แกมมา2จะสู่ขิตในวันข้างหน้า <laughs> จะไปแล้ว turn หน้า เฟสหน้าไปแน่นอน โอกาสเยอะนะ แต่เฟสหน้าก็ น่าจะจบเร็วฮะ เพราะว่ามันยื้อได้แค่เฟส3แม่งเหนื่อย แม่งต้องลุ้นไปประมาณอีกกี่ turn กี่ turn อ่ะ แต่ข้อดีการยื้อครับ มันจะมีโบคันโบดมาให้แบบนี้ เรียบร้อยฮะ โดคันโหมดมา เก็บอีก2ลูก แกมมาเก็บอีกแค่นี้พอ โอเค ยังไงก็ตายแล้วแหละเธอเนี้ย โอ้โห พลาด4 เอ้ย ไม่ใช่พลาด3 โอ้โห นึกว่าจะไม่เร็วที่ไหน มันเร็ววิว ไป ยิงไป แกไม่รอดแน่ ปุ้ม 3,600,000 ไม่พอๆกันเลย <laughs> ไม่เหลือ จบเทิร์นหน้าแน่ๆ ดูทรงเงี้ย <laughs> ขอไม่ตายสักทีนึง เอาไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวดูนี่เท่าไหร่ 16 ล้าน จัดไป โอ้แต่ก็มีโอกาสจบอยู่นะ โอเค จบแล้ว ยิงทีเดียวซะด้วย <laughs> อันนี้เบิร์น2ทีอยู่แล้วล่ะ ปุ้ม แล้วก็ยิงทีหนึ่ง รอบนี้ต้องติดคี ตายแน่นอน ทุ่ม แป้ง ทุ่มไปสุดเหวี่ยง โอเค จบแล้ว ไอ้เหี้ย <laughs> มา เฟสนี้ก็ พิกโกโล โอ้ 500,000 เหรอ แต่ไม่เป็นไรฮะ ขอให้มันยิงไม่ตายก็พอ ขอให้มิงได้ตายเนี่ย นั่นแหละ สิ่งที่กูจะพูดเลย <laughs> ให้ยิงไว้ตายตัวที่1 ไม่ก็ตัวที่2 ยิงเข้าไป โอ้โห ซิลกูอีก <laughs> มึงทำให้กูอยู่แย่ไปเลยอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ มันลดได้เยอะอยู่ เพราะว่า เฟสนี้มันไม่ได้ยื้ออะไรแล้ว ไปฮะ ไม่ได้เห็นถอดเสื้อสักทีว่ะ <laughs> หรือต้องมากกว่า10 turn ผมก็ไม่แน่ใจ มันไม่ตีไม่ตายแล้วล่ะ เพราะว่ามันตีไม่ตายหน้าสุดแล้ว มันกวนตีนกูไง ไอ้เหี้ย ตัว damage จะทำได้ก็ทำไม่ได้ <laughs> หมาย5 7 ล้าน4ใช่ป่าวะ <laughs> รัวฝาดไปเอง buff เลย buff ปอรีเฟซเอาให้สุดเลย5 stack โอเค ครบแล้ว เนี่ยต้องเก็บให้ได้สัก stack มันก็จะประมาณเนี้ยทุกคน โอเค อย่าบอกว่าปิดฉากด้วยแกมมา เก็บไป50ลูก แล้วก็เก็บไป6แล้วก็เก็บไปอีก12โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ13ล้าน โอเค ตอนนี้คือ มีโอกาส มี2อย่างก็คืออย่างแรกก็คือจบใน turn นี้ อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือจบ turn หน้าพร้อมกับ stand แกมมา2พีชีพ แค่นั้น มีแค่2อย่าง ที่จะปิดจบในคลิปนี้ <laughs> หลบได้ซะด้วย มันมีโอกาสหลบ 10% มั้ง ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ประมาณ 5-10% แล้วหลบเฉพาะ turn คู่ด้วยนะ turn คี่ไม่หลบ ที่เจอ อันเนี้ยคือนับว่า turn 2 แต่ จริงๆมันเป็น turn 11 เนี่ย แต่จริงก็คือเราเจอมา phase ใน turn 2 แล้วไง มันก็หลบได้ โอเค 14 ล้าน โอ้โห เกือบ 15 ล้าน ยิงไป ปุ้ม โอ้โห น่าจะจบไปแหละ อย่างนี้ โอ้โห นี่ไง หลบอีกแล้ว ขยันจริงๆ ขยันหลบ ตีไป แล้วก็ยิงมา ตายไหมไม่รู้ มา วัดดวงฮะ <laughs> วัดดวงเลย 12 โอเค วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว บาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดแรงใจให้ด้วย และที่สำคัญกดติดตามให้ผมให้ครบ 400 ซับด้วยนะ เมื่อมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะ ไม่ได้พลาด นะช่วยกันหน่อย 16 ซับนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากจะมีส่วนร่วมในการแจกบัตรเคน่าในครั้งนี้นะครับ ก็ ในโพสต์นะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละ สายคลิปนี้ลาไปก่อนครับ จบแบบไม่ง่ายสักที โอ้โหเอ้ย